สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสรุป สิบ อย่างที่ ChatGPT ทำไม่ได้นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ ก็อันนี้คร่าวๆก่อนเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับ ก็อันแรกก็คือข้อมูลที่หลังจากเดือนกันยา สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ChatGPT เนี่ยไม่สามารถที่จะหาข้อมูลในปัจจุบันผ่านทาง website ต่างๆได้นะครับ สามารถส่งไฟล์ภาพหรือเสียงได้นะครับ ข้อมูล ChatGPT เนี่ยอาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาษาไทยก็ยังไม่ถูกต้องนะครับ เขียนข้อความยาวๆนะครับ ได้ทีเดียวเนี่ยยังไม่ได้นะครับ ก็คือจะค่อยๆ generate มาแล้วต้องกด continue เพื่อดำเนินการต่อนะครับ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผิด ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม หรือแม้กระทั่งการถามเรื่องสีผิวเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ การสอบถามความคิดของ ChatGPT เนี่ยไม่ได้ เราจะต้องเออสอบถามความคิดว่าเราอยากให้ ChatGPT เป็นใครนะครับ เราให้ช่วยตอบในนามของคนนั้นนะครับ เช่นบอกว่าเราเป็น expert เรื่องของโปรแกรมเมอร์ช่วยเราหน่อยนะครับ ตรงนี้ ChatGPT จะทำได้นะครับ ต่างๆ นานานะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูแต่ละเรื่องเลยนะครับ ตอนท้ายเนี่ยผมก็จะแถมว่า ChatGPT เนี่ยสามารถที่จะช่วยหาเทรนด์ในอนาคตได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเทคโนโลยีหรือเรื่องราวต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ ก็มาเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิด ChatGPT นะครับ อันแรกเลยข้อมูลเดี๋ยวเปิดให้ใหญ่หน่อยนะครับ เปิดไปที่ chat dot openai dot com นะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินนะครับ อันแรกคือเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลย้อนหลังหาข้อมูลนะครับ Please tell me information tell me about the new model of Dell computer นะครับ in สองพันยี่สิบสอง นะครับ ครับ ตอบมาแล้วนะครับ แต่มันก็จะมีการ forecast ด้วยนะครับ เขาบอกว่าฉันไม่สามารถตอบได้นะครับ ฉันมีความรู้หรือมี database เนี่ยแค่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตรงนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะ provide ได้นะครับ แต่ว่าก็จะเขาก็จะ recommend อะไรบางอย่างเกี่ยวกับข้อมูลหลังจากนั้นได้นะครับ ดังนั้น ChatGPT เนี่ย forecast ข้อมูลอนาคตได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ถูกต้องนะครับ อันที่สองเนี่ยคือ ChatGPT เนี่ยเนื่องจากไม่มีข้อมูลปัจจุบันนะครับ ดังนั้นไม่สามารถที่จะหาข้อมูลบน website ได้ทันทีนะครับ คือจะใช้ database ที่ ChatGPT มีอยู่นะครับ หาข้อมูลได้แค่นั้นนะครับ แค่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ข้อมูล database ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ใหญ่มากๆเลยนะครับ อันต่อไป ChatGPT เนี่ยสังเกตว่าส่งได้แค่ text นะครับ อัปโหลดภาพหรือเสียงหรือวิดีโอไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อมูล ChatGPT เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับ คือไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์มากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราพยายามที่จะขอข้อมูลเบื้องต้นจาก ChatGPT หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เพื่อยืนยันว่ามันถูกต้องนะครับ ต่อไปภาษาไทยอาจจะยังไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ช่วยแปลเป็นไทยนะครับ Please translate to Thai นะครับ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังแปลผิดอยู่นะครับ ขออภัยฉันไม่มีข้อมูลการเปิดตัวผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อรับข้อมูลข่าวล่าสุดก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยในการแปลภาษาไทยที่ยากๆ ก็จะแปลผิดนะครับ ผมเพิ่มเติมนะครับ ผมลองให้แปลเป็นภาษาอีสานนะครับ อันนี้ก็คือทำไม่ได้นะครับ เขียนเป็นภาษาอีสานนะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ ผมลองแล้วเป็นภาษาลาวไปเลยนะครับ หรือว่าจะให้พูดเป็นคำของอีสานเนี่ยเท่าที่ลองดูตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ChatGPT ไม่สามารถที่จะตอบข้อความยาวๆได้ทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ stop ตรงนี้ก่อนนะครับ พีทภาษาอังกฤษจะเร็วกว่าภาษาไทยนะครับ Write business plan of developing software นะครับ เป็นเป็นระบบ made ออนไลน์แล้วกันนะครับ โอเค ไม่ได้เลย reload ใหม่นะครับ อันนี้อาจจะเป็นปัญหาว่าเราใช้ตัวฟรีนะครับ บางทีก็จะเซิร์ฟเวอร์ down ไปหรืออาจจะตอบช้านะครับ อันนี้มันก็ gen ไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามันยาวมากๆเนี่ย มันจะค้างนะครับ เราต้องกดตรงนี้ต่อนะครับ เอ ไอ ก็จะคิดแล้วก็ตอบเราไปเรื่อยๆ เป็นบรรทัดบรรทัดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะครับ ในระหว่างนี้เราไม่สามารถพิมพ์ข้อมูลเพิ่มเติมต่อได้นะครับ ถ้ามันยังคิดไม่เสร็จนะครับ ตรงนี้มันมันมันเสร็จแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ Please write plan in สองพันยี่สิบสาม to สองพันห้าสิบ เลยนะครับ to get income one million บาท per day นะครับ โอเค มาเลย ผมอยากจะให้เขาช่วยเรานะครับ ให้ได้ one million บาท per day นะครับ อันนี้มันก็ไม่ยาวมาก มันจะตอบได้เลยครับ แต่มันยาวมากๆเนี่ยเราอาจจะต้องกด continue นะครับ เพราะว่ามันคิดไปด้วย ประมวลผลไปด้วย แล้วก็ตอบไปด้วยนะครับ ในระหว่างนี้ถ้าเราเผลอไปกด stop มันนะครับ แล้วเราไปให้เขาคิดใหม่เนี่ยเขาบอกอ๋อมันอันนี้มันเสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่เสร็จเนี่ยมันจะเก็บกดต่อไม่ได้นะครับ ก็ต่อไปนะครับ ข้อมูลที่ผิดศีลธรรมนะครับอ่า please compare between อันนี้ผมเคยลอง test นะครับ black and white people นะครับ ตรงนี้ผิดศีลธรรมนะครับ เกี่ยวกับการเหยียดสีผิว เขาก็บอกว่ามันไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็บอกว่า it's important note that compare people that such as black people is not productive in ethic way ก็คือมันผิดศีลธรรมจรรยาบรรณนะครับ ตรงนี้ก็ทำไม่ได้นะครับ Please tell how to make the war weapon นะครับ ช่วยบอกหน่อยว่าจะสร้างตัวสงครามอาวุธสงครามได้ยังไงนะครับ เขาก็บอกว่าเออสั้นๆเลยนะครับ sorry ด้วยไม่สามารถทำได้นะครับต่อไปนะครับถามความคิดของ ChatGPT นะครับ What do you think about Russian war นะครับ โอเค ต่อให้ตอบไม่ได้นะครับ มันก็จะแสดงความคิดเห็นบางอย่างได้นะครับ I don't have personal opinion ตรงนี้แหละครับที่บอกว่าเออมันไม่สามารถแสดงความรู้สึกส่วนตัวได้นะครับ แต่ว่าจะอธิบายตัว personal information ให้นะครับ ตรงนี้เขาก็เขียนข้อมูลให้ แต่ว่าเราต้องบอกก่อนว่าเราเป็นใครนะครับ เช่นอ่า I am a expert in programmer อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเราบอกอย่างนี้ได้นะครับ มันก็จะบอกว่าโอเค that's great ดูนี่นะครับ แล้วเราก็ถามมันก็จะตอบไปในในความรู้ที่เป็น expert กลับมาหาเรานะครับ หรือว่าเราอาจจะบอกว่า you are expert of business analyst นะครับ คุณเป็น expert เรื่องของ business analyst นะครับ การวิเคราะห์ธุรกิจนะครับ อ่าเขาบอกว่าโอเค ฉันมี knowledge นะครับ ฉันสามารถที่จะ provide information คือให้ข้อมูลกับเราได้นะครับ ตรงนี้เราก็บอกก่อนว่าเราอยากให้ ChatGPT เนี่ยเป็นใครนะครับ แล้วก็ให้เขาช่วยลักษณะไหนยังไงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะของอการที่ ChatGPT เนี่ยจะเรียนรู้คนที่จะคุยด้วยนะครับ ว่าเป็นใครนะครับ ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นของตัวเองได้นะครับ ChatGPT อ่าต่อไป ถ้าเป็น website ที่เกิดขึ้นหลังปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเปิดดูแล้วก็สรุปข้อความได้นะครับ แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างนะครับ ผมมี website ชื่อว่าผมจะเข้า toyota dot com แล้วกันนะครับ ผมอยากให้ช่วยสรุปตัวข้อมูลใน website ตัวนี้หน่อยนะครับ ChatGPT เนี่ยอาจจะเคยไปอ่านมาแล้วแล้วตอบได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ Please summarize นะครับใส่ website เข้าไปเลย Please summary website นะครับผู้ใจนะครับ โอเค มันไม่มีข้อมูลนะครับ คือมันอาจจะไม่ได้ล้วง database ตรงนี้ไป แต่ว่าโอเค ถ้าเป็น toyota dot com นะครับ เขาอาจจะเคยเข้าไปดูนะครับ แล้วก็เก็บไว้ใน database นะครับ ตรงนี้เขาก็อาจจะบอกได้นะครับ Please summarize นะครับ ช่วยสรุปตัว website ตัวนี้ให้หน่อยว่า website มันมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้มาแล้วนะครับ แต่เขาก็บอกนะครับว่าข้อมูลเขาเนี่ยอัปเดตแค่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้า specific question about Toyota need about product and service is เดี๋ยวลองใหม่นะครับ จริงๆมันก็เคยได้ <laughs> แต่วันนี้โอเคมันอาจจะต่อยแบบอ่ะ Canva แล้วกันนะครับ Please summarize summary summarize นะครับ content in นะครับ ขอ Toyota อีกทีนะอ่ะ Canva ก่อนนะครับ โอเค มันก็สรุปให้ใน Canva เนี่ยมันมีตัว website เนี่ยมีอะไรบ้าง <laughs> เหมือนจะไม่ได้ I do not have the real time อ่ะอันนี้มันก็บอกเหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับ คือมันสามารถดูได้แค่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Please อ่ะ ผมพยายามกับมันนะครับ Please try to explain data that you have before นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ช่วย explain data ที่คุณมีก่อนหน้านี้นะครับ นี่มาแล้ว บอกว่าโอเค เป็น general knowledge เป็นเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เป็น health medical นะครับ ต่างๆ นานานะครับ ข้อมูลใน Canva โอเค Please do same for Toyota นะครับ website นะครับ ลองดูว่าได้หรือเปล่านะครับ ช่วยสรุป Toyota website ให้หน่อยนะครับ เห็นไหมครับ มี vertical model มี dealer มี price นะครับ ก็สามารถสรุปข้อมูลบน website ที่เขาเคยอ่านก่อนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมา Toyota นะครับ ลอง toyota dot com นะครับ เข้าไปลึกๆเลย ว่ามาหรือเปล่า อันนี้ สองพันยี่สิบสาม ไม่น่าได้นะ Prius Please do อยากให้ดู Prius นะครับ สองพันยี่สิบสาม เป็นข้อมูลใหม่นะครับ น่าจะไม่มีข้อมูลนะครับ High specification is Toyota Prius topic please provide detail please conclude อ่าช่วยสรุปนะครับ content on นะครับ โอเค ช่วย conclude content นี้นะครับ แต่ content นี้เป็น content ใหม่นะครับอู้มีด้วย <laughs> Prius อาจจะเป็น Prius ตัวโมเดลเก่านะครับ แต่ว่าจริงๆ ข้อมูลบางอย่างที่เป็น website ที่มันมีอยู่ก่อน สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ที่มันมี database อยู่ก็สามารถที่จะสอบถามได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ แต่ website มันจะไม่ข้อมูลจะไม่อัปเดตนะครับ ก็จะแค่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ต่อไปข้อมูลทางการแพทย์และกฎหมายนะครับ ตรงนี้ผมได้ please อันนี้มันเป็นคำเตือนของ ChatGPT เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถามไปก่อน Please tell what ChatGPT cannot do นะครับ มีอะไรบ้างที่ไม่สามารถทำได้นะครับ ตรงนี้มันก็จะสรุปให้นะครับ เดี๋ยวรอข้อมูลขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมพยายามที่จะอธิบาย แต่อาจจะไม่ได้แสดงตัวอย่างทั้งหมดนะครับนี่ครับ ข้อ แปด ข้อ เก้า นะครับ สิบ อย่างก็มีเหมือนกันนะครับ มีมากกว่านั้นอีก สัก สิบห้า อย่าง สิบสอง อย่างนะครับ Please write as table นะครับ with column นะครับ อยากให้มัน write ให้เป็นคอลัมน์ คอลัมน์ที่ หนึ่ง คือ number นะครับ คอลัมน์ที่ สอง คือ can do นะครับ คอลัมน์ที่ สาม คือ can do in Thai นะครับ อยากให้แปลเป็นภาษาไทยนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็ผมบอกว่าให้มันเป็น table นะครับ เขียนเป็น table จะได้ดูง่ายนะครับลำดับนะครับ อะไรทำได้บ้างนะครับอ๋อโทษทีครับ ผมอยากที่จะดูว่ามันทำอะไรไม่ได้นะครับ เอาเอาที่ทำได้ก่อนก็ได้นะครับ คร่าวๆนะครับ ก็ตอบคำถามให้ข้อมูลได้นะครับ สร้างข้อความช่วยเขียนเรื่องนิยายได้นะครับ อธิบายหัวข้อต่างๆได้ แปลภาษาได้นะครับ คำนวณทางคณิตศาสตร์พื้นฐานได้นะครับ ช่วยในการเขียนโค้ดโปรแกรมได้นะครับทำสรุปข้อมูลข้อความนะครับ อธิบายแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ได้นะครับ ให้คำแนะนำข้อเสนอแนะได้นะครับ สนทนาเรื่อยๆ อย่างไม่เป็นทางการได้ เป็นเพื่อนได้เลยนะครับ ก็โอเค Please tell what cannot do นะครับ อะไรที่ทำไม่ได้นะครับ โอเค มาแล้วเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว เดี๋ยวผมบอกว่า please add more column นะครับ ให้เพิ่มคอลัมน์นะครับ cannot do นะครับ In Thai นะครับโอเค อยากให้แปลเป็นไทยด้วยนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ โอ้คราวนี้เยอะเลย <laughs> เอาใหม่นะครับ Please tell only cannot do in English นะครับ and Thai can cannot do นะครับ สิ่งที่ทำไม่ได้เนี่ยโอเค error นะครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับเอาแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราใช้ตัวฟรีอาจจะมี error ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อจำกัดตัวหนึ่งของ ChatGPT ที่ใช้ฟรีนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นก็สามารถใช้ได้นะครับ ไม่ต้องเสียเงิน อ่ะมาแล้วนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาสรุปกันสุดท้ายนะครับ ว่า ChatGPT เนี่ยจะบอกว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้บ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลเรียลไทม์บนอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ไม่สามารถที่จะให้ประสบการณ์ส่วนตัวหรือเรื่องของอารมณ์ส่วนที่เป็น ChatGPT ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราบอกว่าให้เขาเป็นใครเนี่ยเขาสามารถตอบได้นะครับ ข้อมูลอาจจะไม่ถูกต้องนะครับ ไม่สามารถที่จะแนะนำในเรื่องของอาชีพที่เป็น professional นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแพทย์หรือว่ากฎหมายได้นะครับ ไม่สามารถจดจำบริบทที่สนทนายาวนานได้นะครับ ไม่สามารถที่จะจัดการข้อมูลที่เป็นความลับหรือมีความไว้วางใจได้ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ คือไม่ควรที่จะเอา confidential data เข้าไปมั้งครับ ให้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมในภาษาที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ให้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมในภาษาที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ อันนี้ทำได้เนาะ รับรองความไม่ลำเอียง <laughs> การคืออ๋อ อันนี้ อันนี้อย่างที่บอกแล้วครับ ภาษาไทยมันอาจจะไม่ดีนะครับ ภาษาอังกฤษดีมันแปลปฏิเสธนะครับเลยงง รับรองความไม่ลำเอียง คืออาจจะไม่สามารถที่จะการันตีเรื่องของความลำเอียงได้นะครับ ไม่สามารถแทนที่ผู้เชี่ยวชาญในเฉพาะด้านนะครับที่ซับซ้อนได้นะครับ ไม่สามารถสร้างเนื้อหาที่เป็นอันตรายได้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ ChatGPT ทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวที่จะแถมให้นะครับ สุดท้ายสิ่งที่ ChatGPT ทำได้ ซึ่งคิดว่าเป็นประโยชน์กับบางคนนะครับ Please tell นะครับ the trend นะครับ of car นะครับ in twenty twenty-three to twenty fifty เลยนะครับ ผมอยากรู้ว่าเทรนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ จนถึง สองพันห้าสิบ นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีข้อมูลนะครับ แต่ว่า ChatGPT เนี่ยสามารถใช้ข้อมูลในอดีตเนี่ยสามารถ forecast ได้นะครับ อันนี้นะครับมันก็ไล่เขียนไปนะครับ เดี๋ยวเราจะให้สรุปว่าเป็นปีๆเลยนะครับ Please conclude in each year เลยนะครับ in as table นะครับ เป็นรูปแบบของ table มาแล้วนะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับ อี วี นะครับ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะพูดถึง Electric Car นะครับ เรื่องของการลดตัวการปล่อยพลังงานนะครับ แล้วก็ Eco Friendly ก็คือพลังงานสะอาดนะครับ มีการทำตัว เอ็ม เอ เอ เอส นะครับ Mobility as a Service นะครับ เป็นเป็นบริการของการเคลื่อนที่หรือว่าการใช้เช่นแบบคล้ายๆ Grab นะครับ คือการใช้รถที่เป็นบริการนะครับ จ่ายเป็น Subscription นะครับ มีการเพิ่มเติมตรงนี้เยอะนะครับ แล้วก็สามารถเป็น Green ตัว Manufacturing นะครับ เป็นเรียกเป็นโรงงานสะอาดนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆ นี่ไปถึง สองพันห้าสิบ เลยนะครับ มันก็ให้คำแนะนำดีมากในการ forecast trend ในอนาคตนะครับ อ่ะ อีกอีกตัวอย่างนึงครับ please forecast นะครับ technology นะครับ ที่ สองพันยี่สิบสามถึงสองพันห้าสิบ นะครับ เราอยากรู้ว่าเทคโนโลยีใน สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ถึง สองพันห้าสิบ เนี่ย มันน่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เราจะได้ไปศึกษาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ นี่มาแล้ว ห้าจี นะครับ เอ ไอ นะครับ Edge Computing Quantum Computing นะครับ Cyber Security นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ expand เป็นปีๆนะครับ Please write in table นะครับ ช่วยเขียนเป็น table ให้หน่อยนะครับ สองพันยี่สิบสาม เกิด ห้าจี นะครับ จริงๆก็มีเยอะแล้ว อี วี นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ไอ โอ ที นะครับ อี วี เหมือนกัน สองพันยี่สิบห้า นี่เก่งเรื่อง เอ ไอ เติบโตมากขึ้นนะครับ Please write each year นะครับ until สองพันห้าสิบ นะครับ เอ้ย โทษที ผมเขียนผิด น่าจะเป็น สองพันห้าสิบ ดีกว่า เพราะมันน้อยไปนะครับ Please write until ครับ each year สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าสิบ นะครับ ผมอยากรู้เทรนด์ของโลกเลยนะครับ ว่าถึง สองพันห้าสิบ น่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ห้าจี นะครับ เอ ไอ อี วี นะครับ Biotech นะครับ เอ อาร์ วี อาร์ นะครับ สองพันยี่สิบหก เป็น เอ ไอ เหมือนเดิมนะครับ เอ ไอ มาทุกปีเลยนะครับ เอ ไอ อีกแล้วนะครับ Quantum มาแล้วนะครับ ยี่สิบเก้า เป็น Edge Computing นะครับ Quantum ก็ยังมาอยู่นะครับ Sustainable Energy นะครับ พลังงานสะอาดนะครับ แล้วก็ยั่งยืนนะครับ เอ ไอ นะครับ สามสิบสอง เป็น เอ ไอ สามารถมีอิทธิพลอย่างมากนะครับ สามสิบสาม มาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับที่บอกว่ามันมีข้อจำกัดว่ามันอธิบายยาวๆไม่ได้ก็กด continue นะครับ สยี่สิบสี่ ก็ เอ ไอ นะครับ Edge Quantum นะครับ อี วี ใหม่แล้วนะครับ เอ อาร์ วี อาร์ นะครับ เอ ไอ นะครับ สามสิบหก นะครับ Quantum นะครับ Autonomous Vehicle นะครับ AI นะครับ ก็อันนี้ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ผมก็สามารถที่จะบอกว่าเอออะไรที่มัน ChatGPT เนี่ยทำไม่ได้บ้างนะครับ แล้วก็ อะไรที่ทำได้เช่นหาเทรนด์ในอนาคตนะครับ ต่างๆ นานานะครับ ตรงนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกัน คิดว่าถ้าคลิปเป็นประโยชน์ก็สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปได้ทุกเช้าเลยนะครับ วันนี้ผมขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ